สำหรับวันนี้นะครับก็จะมี หนึ่งเว็บไซต์นะครับมาช่วยเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ชื่อ ชื่อว่า Classroomscreen นะครับพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับเว็บนี้นะครับก็เลือกนะครับ Classroomscreen จะช่วยในการจัดการเรียนการสอนให้ง่ายขึ้นมีเครื่องมือต่างๆที่ ค่อนข้างพร้อมนะครับ อ่ะคลิกเข้าไปนะครับก็จะหน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะขออนุญาตแนะนำนะครับมันก็จะมี เครื่องมือต่างๆช่วยหนึ่งนะครับก็เป็น background สวยๆแบบนี้นะครับสามารถเลือกได้เปลี่ยนได้นะครับมีให้เลือกมากมายเลยครับเป็นภาพนิ่งเป็นเคลื่อนไหวเป็นแอนิเมชันนะครับ หรือจะแทรกรูปตัวเองเป็นสีพื้นธรรมดาก็ได้นะครับ ได้หมดเลย นะครับ นะครับตัวที่สองนะครับก็คือ random ชื่อนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเนี่ยครับใส่ชื่อแล้วก็ลอง random นะครับว่า เวลาที่เราจับกลุ่มหรือเสี่ยงโชคนะครับให้นักเรียนตอบคำถามอะไรต่างๆนะครับ ก็อยู่ในเครื่องมือเดียวกันเลย นะครับ <coughs> ตัวต่อมาเป็นลูกเต๋านะครับก็ช่วยในการเสี่ยงทายต่างๆได้นะครับถ้าใช้ในการจัดการเรียนการสอนหรือกิจกรรมต่างๆมีให้เลือกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกนะครับเผื่อวิชาคณิตหรืออะไรต่างๆก็ได้นะครับเรื่องความน่าจะเป็นอะไรต่างๆเงี้ยนะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นซาวนะครับ ตัวนี้ถ้า เราสามารถเร่งเสียงได้เนี่ยครับเห็นไหมครับมิน จะบอกเลเวลครับวัดระดับเสียงได้นะครับ ตัวนี้เทคนิคเล็กๆนะครับก็ถ้า เปิดเรียน ในห้องเรียนนะครับก็เช่นตั้งกติกาว่าถ้านักเรียนคุยกันมีเสียงดังเลเวลเท่าไหร่แสดงว่า มีนักเรียนคุยกันในขณะที่เรียนนะครับผิดกติกาก็ว่าไปนะ ตัวถัดมานะครับเป็น media media ตรงนี้ก็สามารถแทรกรูปแทรก YouTube นะครับ Embed ต่างๆเข้ามานะครับเพื่อ ช่วยในการเรียนการสอนหรือ Present อะไรต่างๆขึ้นนำเสนอ ตัวถัดมาก็เป็น คิว อาร์ Code นะครับ ถ้า ใส่เว็บไซต์อะไรต่างๆนะครับ ก็ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ได้ด้วยนะครับ ตัวถัดมานะครับ เราไม่ต้องหันไปเขียนกระดานเปิดจออะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างอันนี้สามารถ ย่อขยายขนาดหรือเลื่อนไปมาได้นะครับ ก็สามารถขีดเขียนได้เลยนะครับ แบกกลับอะไรต่างๆยังลบลบได้นะครับ ก็ใช้เครื่องมือให้คุ้มนะครับ ตัวถัดมาถ้าเราไม่เขียนเราเป็นตัวพิมพ์ ก็ได้นะครับ สามารถใช้ขนาดใช้สีเหมือน แป้นพิมพ์ธรรมดาเลย นะครับ ตัวนี้ก็ไว้ present นำเสนออธิบายนักเรียนนะครับ ตัวถัดมานี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์นะครับ เช่นในห้องเรียนเนี่ยเราจะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นให้นักเรียนอาจจะแบบสัญลักษณ์แบบให้นักเรียนเงียบๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ แล้วแต่ประยุกต์ใช้ ตัวนี้มีไฟแดงไฟเขียวไฟเหลือง นะครับ อาจจะเป็นสัญลักษณ์เช่น ขณะนี้ไฟเขียวให้นักเรียนสามารถพูดคุยปรึกษากันได้นะครับ หรือขณะที่ครูอธิบายอยู่ก็หยุดคุย ตัวถัดมาเป็น นาฬิกานะครับ ก็สามารถ จับเวลาอะไรต่างๆได้ เพิ่มลดได้นะครับ มีหลายรูปแบบหรือจะใส่เสียงได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลานะครับในการเริ่มสตาร์ทอะไรต่างๆนะครับ สมมุติทำกิจกรรม ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งกติกาไว้นะครับ เราจะเปิดสองแท็บสามแท็บก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นนาฬิกาไว้ดูได้เลยนะครับ สมมุติเรามีคาบเรียนใช้เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ปฏิทินนะครับ ก็อาจจะช่วยการคำนวณหรืออะไรอย่างเงี้ยวิชาต่างๆประยุกต์ใช้นะครับ ถัดมานะครับตรงหน้าโฮมตรงนี้นะครับ ก็มีฟังก์ชันเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ เช่น ตัวนี้สามารถเพิ่มโพลได้นะครับ เราอาจจะมีการสำรวจหรือให้ความเห็นอะไรต่างๆ ก็มีหลายประเภทนะครับ True False Multiple Choice นะครับ หรือให้แสดงอารมณ์พวกยิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่น Multiple Choice นะครับ สร้างคำถามต่างๆนะครับ ก็สมมตินี้มี choice หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ก็มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ให้นักเรียนเลือกนะครับ หรือเรานับแต้มให้นักเรียนก็ได้นะครับ สมมุติข้อที่หนึ่งมีคน สนใจกี่คนนะครับ ก็ยกมือนะครับ หรือคลิกไปเรื่อยๆ มันก็จะโชว์แบบนี้นะครับ หรือเราจะเพิ่ม เป็นกรุ๊ปก็ได้ที่เรา สร้างกระดานไว้รอเลยก็ได้นะครับ หรือบางครั้งเราอาจจะเซตค่าอะไรต่างๆไว้นะครับ อ่ะก็สำหรับ วันนี้ขออนุญาตแนะนำ เครื่องมือตัวนี้นะครับ Classroomscreen เพื่อช่วยในการจัดการเรียนการสอนให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ผม ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ